ฝรั่งไม่เข้าใจเราพูดเพราะสิ่งนี้ เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะ พูดกับฝรั่งทีไรเนี่ย ฝรั่งไม่เข้าใจที่เราพูดทุกทีเลย เราก็อาจจะคิดไปว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสำเนียงฉันไทยไทยเกินไปหรือเปล่า เราก็เลยมักจะไปโฟกัสที่สำเนียงการพูดของเรานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการพูดภาษาอังกฤษเนี่ยปัญหาสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่สำเนียงที่เราพูด แต่มันอยู่ที่การออกเสียงของเราในแต่ละคำ ภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็เหมือนกับเพลงอะค่ะ มันจะมีการขึ้นการลงหรือว่าเขาเรียกว่า intonation นะคะ มันจะขึ้นลงมันต่างกันมากกับภาษาไทย ภาษาไทยเนี่ยเราจะพูดเรียบเสมอเน้นทุกคำเหมือนกันหมดนะคะ อย่างเช่นถ้าเราจะพูดว่าคุณกินข้าวหรือยัง ภาษาไทยเราก็จะพูดได้ว่าคุณกินข้าวหรือยัง แต่ภาษาอังกฤษมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ภาษาอังกฤษมันจะพูดว่า have you eaten have you eaten เห็นไหมคะคำว่า have you eaten เขาจะเน้นในเสียงในประโยคนี้ที่เดียวเท่านั้นที่เป็นสาระสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเน้นเสียงผิดที่นะคะ มันก็ทำให้คนที่ฟังเราหรือว่าฝรั่งที่พูดกับเราด้วยเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแหวนก็มีเทคนิคการเน้นเสียงในแต่ละคำในภาษาอังกฤษนะคะ ที่ถูกต้องมาบอกเพื่อนๆกันนะคะสำหรับเทคนิคในการเน้นเสียงคำในภาษาอังกฤษเนาะเราก็มีหลักอยู่ไม่ยากอะค่ะ ไม่เยอะด้วยง่ายๆ เพียงแค่ 2 หลักเท่านั้นนะคะ หลักการแรกก็คือว่าข้อที่ 1คำในภาษาอังกฤษเนี่ยเรามาดูคำในภาษาอังกฤษกันก่อน มันก็จะมีพยางค์ของแต่ละคำคำนั้นเนาะบางคำอาจจะมีแค่ 1 พยางค์2พยางค์บางคำอาจจะมี 3 4 5 พยางค์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแรกคือเราต้องดูว่าคำคำนั้นเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่พยางค์แล้วเราก็จะต้องไปสังเกตดูว่าเราจะเน้นคำไหนที่เราจะพูดได้ถูกต้องเหมือนกับที่ฝรั่งเขาพูดกัน หลักการแรกที่แหวนจะแนะนำก็คือการเน้นคำในที่มี2พยางค์นะคะ ถ้าเกิดว่าคำที่เป็นคำนามหรือว่าคำคุณศัพท์ค่ะคำนามอย่างเช่นพวกคนสัตว์สิ่งของคำคุณศัพท์ก็อย่างเช่นคำที่เราเอาไปบรรยายหรือขยายคำนามนั้นๆว่าอย่างเช่นบ้านหลังใหญ่ใช่ไหมคะคำว่าใหญ่ก็คือคำคุณศัพท์นะคะ เพราะฉะนั้นการเน้นเสียงของคำที่มี2พยางค์เนี่ยถ้าเกิดเป็นคำนามคำคุณศัพท์เนี่ยเราจะเน้นที่พยางค์แรกนะคะของคำอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างนะคะ เราไปดูคำนามก่อนเนาะอย่างเช่นคำว่า paper paper คำว่า paper นี่ก็หมายถึงว่ากระดาษเนาะเราจะสังเกตได้เลยว่าแหวนจะนำที่เน้นคำที่อยู่ด้านหน้าก็คือ paper คำว่า per นี่จะเบามาก เราจะไปเน้นที่แค่ว่า paper นะคะ ต่อไปคำว่า table Table เห็นไหมคะ แหวนก็จะเน้นคำว่า table โบนี้ก็จะเสียงเบาลงไปนะคะสองคำนี้เป็นคำนามเนาะเราก็เน้นที่ด้านหน้า แล้วอีกอันนึงก็คือคำคุณศัพท์นะคะ แหวนยกมาให้สองคำก็คือคำว่า handsome handsome เห็นไหมคะคำคุณศัพท์ก็เน้นที่ด้านหน้าเหมือนกันนะคะ เราจะเน้นคำว่า handsome some นี่แทบจะไม่ออกเลยนะคะ เบามาก อีกคำสุดท้ายนะคะก็คือว่า pretty pretty เห็นไหมคะ เราจะเน้นที่คำว่า pretty ไม่ใช่คนไทยเรียกว่า pretty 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 อย่างนี้คือออกเสียงไม่ถูกต้องนะคะ ทีนี้นอกจากคำนามคำคุณศัพท์แล้วเนี่ย เราก็มีคำกริยาที่มีสองพยางค์เหมือนกัน แล้วไอ้คำกริยาเนี่ยเราจะเน้นได้ที่ไหนนะคะ มีคำนี้เลยค่ะ เน้นได้ที่พยางค์ที่สองของคำนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่นคำว่า believe believe คำนี้แปลว่าเชื่อใช่ไหมคะ เราจะไม่เน้น believe believe เราจะไม่พูดอย่างนี้นะ เราจะพูดว่า believe แล้วอีกคำที่ง่ายๆอีกคำหนึ่งเลยนะคะ เป็นคำกริยาเหมือนกัน เราจะยกให้ก็คือคำนี้นะคะคำว่า forget forget เห็นไหมคะ กริยาเราจะเน้นที่ตัวที่2นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคำคำนั้นเนี่ยเป็นได้ทั้งคำนาม เป็นได้ทั้งกริยา อ้าว แล้วฉันจะเน้นตรงไหนถูกไหมคะ มันก็ต้องออกเสียงที่ต่างกันไปเนาะ ก็หลักการเดียวกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคำนามเราก็เน้นเสียงที่ด้านหน้า แต่ถ้าเป็นกริยาเราก็เน้นที่เสียงคำที่2พยางค์ที่2นั่นเองนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างคำว่า present present คำนี้เป็นคำนามนะคะ แปลว่าของขวัญ เราก็เน้นที่ด้านหน้า เราก็ย้ำไปเลยว่า present present แล้วถ้าเป็นกริยาเราจะเน้นได้ยังไงนะคะ present present เห็นไหมคะ ถ้าเป็นกริยานะคะ เราก็เน้นว่า present เราจะเน้นที่พยางค์ที่ 2 นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูหลักการที่ 2 นะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยมันไม่ได้มีคำศัพท์แค่ 2 พยางค์เท่านั้นนะคะ มันจะมี 3 พยางค์ขึ้นไป 4 พยางค์ 5 พยางค์ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปนั่งดูและก็สังเกตดูแล้วว่าถ้าเกิดเป็น 3 พยางค์เนี่ยเราจะเน้นคำไหน 4 พยางค์เราจะเน้นคำไหน 5 พยางค์เน้นคำไหนนะคะ มันก็จะมีกฎเขียนมาให้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเรียนที่โรงเรียนเนี่ย คุณครูก็จะสอนเราอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคำที่ลงท้ายด้วย tion sion พวกนี้นะคะ เราก็จะเน้นคำที่พยางค์ที่อยู่ติดกับตัวสุดท้ายของ tion หรือ sion นะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่นคำว่า television television เห็นไหมคะ vision เราก็จะเน้น v ในคำคำว่า television นะคะ แล้วคำต่อไปที่แหวนยกมาให้ดูนะคะคำนี้จะลงท้ายด้วย tion นะคะคำนี้ก็คือคำว่า nutrition nutrition เห็นไหมคะ เราจะเน้นคำว่า treat ซึ่ง treat เนี่ย tri เนี่ยจะอยู่ติดกับ tion ใช่ไหมคะ เพราะอย่างนั้นเนี่ยไอ้คำพวกนี้3 4 5 พยางค์ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีแบบ หลักการเยอะมากว่าต้องลงท้ายด้วยคำนี้ลงท้ายด้วยคำนี้จะต้องออกเสียงเน้นที่พยางค์ที่ติดกับคำที่ลงท้ายด้วยคำนั้นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าให้เราไปนั่งจำเนี่ยมันก็คงจะจำไม่หมดใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีง่ายๆที่แหวนจะแนะนำเลยก็คือให้ทุกคนเนี่ยไปฟังนะคะ ดูหนังก็ได้ ไปฟังหนังสือเสียงพวก audio book ก็ได้นะคะ อันนี้จะได้ผลดีมากกว่าที่เราจะต้องมานั่งจำว่า คำนี้ลงท้ายด้วย tion มีคำว่านี้บ้าง มีคำว่าอะไรบ้าง อ๋อ คำนี้ television sion ออกต้องย้ำที่เสียง vi โอ้ย ถ้าเกิดว่าเราไปนั่งจำแล้วก็พูดอย่างนี้นะคะ ฝรั่งหนีไปแล้วก็คงไม่นั่งรอเราพูดว่าเราย้ำเสียงได้ถูกไหมนะคะ ก็เลยแหวนอยากจะแนะนำนะคะ ให้ไปฝึกฝนกันง่ายๆเลย วิธีที่ง่ายอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยถ้าไม่แน่ใจว่าคำนั้นเนี่ยเน้นที่เสียงอะไรนะคะ เราก็พิมพ์เข้าไปใน Google เลยค่ะ เดี๋ยวนี้ Google เขาจะมีระบบที่ง่ายแล้วก็ทำให้เราได้รู้ทั้งความหมายและได้รู้ทั้งการออกเสียงนะคะ เราก็กดที่ Google แล้วก็พิมพ์คำศัพท์คำนั้นที่เราไม่แน่ใจ มันก็จะขึ้นลำโพงมาให้ เราก็กดที่ลำโพง เพื่อจะดูว่ามันออกเสียงยังไง แล้วมันจะมี โชว์รูปปากนะคะ แล้วก็ออกเสียงที่ถูกต้องนะคะ เพราะอย่างนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะ ไปฟังกันดีกว่าที่เราจะมานั่งจดจำกัน เพราะเราจำไปเนี่ย อีก 2 วัน 3 วันเราก็ลืมแหละว่าเราจะต้องออกเสียงนี้แล้วก็ย้ำตรงไหนกันแน่นะคะ ก็อย่าลืมไปฝึกฝนกันนะคะสำหรับการออกเสียงที่เน้นคำที่ถูกที่นะคะ เน้นคำให้ถูกต้องว่าเราจะเน้นคำหนักที่ตรงไหนในศัพท์คำภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้หลักการนี้หรือว่าจำได้ขึ้นใจแล้วก็เราสามารถพูดได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยพูดกับฝรั่งได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้แหวนทำคลิปอะไรต่อไปนะคะ วันนี้แหวนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย